แคบหน่อยเนี่ย
ครับ
เพราะนั้นเพราะนั้นราคาขึ้นปั๊บเนี่ยมันจะส่งสัญญาณเร็วมากให้มีการผลิตนะครับมันไม่เหมือนน้ำมันไม่เหมือนทองคำ
อืม อืม
ที่ที่ปริมาณมันถูกควบคุมได้ง่ายกว่า
ครับ
อืม
ถ้าอย่างนั้นเพื่อนบ้านแชมป์อย่างพวกเวียดนามต่างๆ
ครับ
เขาได้ประโยชน์ไหมฮะ ถ้าอย่างนั้น จากพอเราเกิดเรื่องโครงการจำนำข้าว
ผมว่าเขาจับตามองนะ
อืม
เพราะว่ายังบอกไม่ได้ว่าเขาได้ประโยชน์ไหม
ครับ
ครับข้าวจำนวนหนึ่งเนี่ยถูกดึงออกจากตลาด
ครับ
มาอยู่ที่โกดังของรัฐบาล
อืม
ถ้ารัฐบาลขายข้าวออกมาในราคาตลาดอย่างอย่างแฟร์ๆเนี่ย
ครับ
ผมว่าเขาก็ไม่ได้ประสบปัญหาอะไร แต่ถ้ารัฐบาลไปขายยอมขายขาดทุนตัดราคาเนี่ยผมว่าเขาต้องเสียหายเพราะข้าวเขาจะขายไม่ได้
อืม อา ครับ อืม ครับ
นะครับตอนนี้เนี่ยเมื่อเมื่อสัปดาห์ก่อนมีข่าวบอกว่าทางเวียดนามขอบคุณไทย
อืม
ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าหนึ่งข้าวข้าวเรามันมาแพงขายลำบาก
อืม เออ
เขาก็ขายได้
ครับ
แต่ถ้าตอนนี้ถ้าเราต้องระบายข้าว อย่างเร็ว
อืม
นะครับ แล้วด้วยราคาที่เรียกว่าตัดราคาต่ำกว่าทุนเนี่ยที่เป็นการค้าที่น่าจะเรียกว่าผิดผิดเงื่อนไของค์การการค้าโลก
ครับ
ดับเบิลยูทีโอ
ครับ
เนี่ยผมว่าต่างประเทศเขาอาจจะร้องเรียนได้
อืม
นะครับ
ร้องเรียนเพื่ออะไรฮะจริงๆอาจารย์
เพราะว่าเขาขายข้าวไม่ได้ไง
อ๋อ ถ้าสมมติเราเกิดทุบตลาดเพราะเรามีสินค้าเยอะอ่า
ใช่
นึกง่ายๆถ้าเรามีสินค้าเยอะ เรามีข้าวเยอะ เราไม่รู้จะระบายกัน เราทุบราคาลง
ใช่แล้วรัฐบาลเนี่ยทุบได้เพราะว่าเป็นงบประมาณแผ่นดินไม่ใช่เงินส่วนตัว
อ๋อ อืม ครับ
เพราะรัฐบาลจะขายสี่ร้อย สามร้อยห้าสิบ สามร้อยเนี่ยขาดทุนเท่าไหร่ก็ก็ไม่เป็นไรเพราะเตรียมใจอยู่แล้ว
อืม อืม ครับ อืม
แต่แต่แต่ต่างประเทศนี่เขาทำอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่าเขาเป็นพ่อค้าเขาเป็นเอกชน
อื ม ครับ
นะครับเขาก็จะขายข้าวเขาไม่ออก
อืม
เขาอาจจะเขาอาจจะมีปัญหา
ครับ ถ้าอย่างนั้นผมในฐานะประชาชนหรือชาวบ้าน นั่งฟังอาจารย์พูดมาทั้งหมด
ครับ
ผมก็เสียภาษี
ใช่
แล้วพอฟังปุ๊บ โอ้โห แสนกว่าล้าน
แล้วเงินภาษีเหล่านี้เอาไปให้ชาวต่างชาติ
เออ อืม
ได้ซื้อข้าวไทยในราคาถูก
อ๋อ แทนที่พูดง่ายๆคืออย่าง จี ทู จี เนี่ย เราก็ต้องยอมกดราคาลงถูกไหมฮะเขาก็ได้ข้าวราคาถูกไปเลย
ๆใช่ ถูกก็ก็เงินพวกเราทั้งนั้นแหละครับ
แต่เอาเงินก็เหมือนว่าเอาเงินพวกเราไปอุดหนุนแต่ต่างชาติได้ประโยชน์
ใช่ครับ ใช่ครับ
กลไกตลาดพัง
ใช่ครับชาวนาที่รวยได้เงิน
อืม
ชาวนาที่จนควรจะได้มากกว่านี้ก็ไม่ได้
อืม
เพราะว่านโยบายที่ทำยังไม่ได้เน้นเกษตรกรที่ยากจน
ครับ อืม นี่คือจุดประสงค์ที่ทำไมต้องไปถึงศาลรัฐธรรมนูญ
ใช่ครับ
แต่เมื่อศาลไม่รับ เกิดผมนั่งฟังอยู่ตอนนี้ผมก็บอก แล้วผมจะทำยังไงต่อ ถ้าอย่างนั้น
ในในฐานะ
ในเมื่อรัฐบาลเขาก็ยังจะเดินหน้าต่อโครงการ
ใช่
ผมจะทำยังไงฮะ หรือชาวบ้านที่ดู
ในฐานะชาวบ้านประชา
ชาวบ้านอย่างผม ผมเสียภาษี อาจารย์ก็เสีย ถ้าคือผมฟังอาจารย์พูด เขาก็ไม่หยุด
อืม
แล้วมันต้องเสียหายแสนกว่าล้าน
ก็ก็ติดตามข่าวต่อไปครับ
<laughs> ผมต้องทำใจอย่างนั้นเหรอฮะหรือหรือทุกคนต้องทำใจแล้วถ้าอย่างนั้น
แต่ ก็คราวหน้าเวลามีเลือกตั้งท่านก็เลือกเลือกคนให้ให้ให้ถูกคนแล้วกันแต่แต่สิ่งหนึ่งที่อาจจะมีบางคนบางอาชีพที่สามารถช่วยได้นะครับ
อืม ครับ
ก็คือว่าตอนนี้มีคนที่ได้รับผลกระทบ น่าจะหลายสาขาอาชีพพอสมควรตั้งแต่
อืม
ชาวนาเองบางส่วนที่อาจจะไม่ได้รับประโยชน์จากตรงนี้
ครับ
ชาวนาที่เป็นห่วงอนาคตตัวเองว่าแล้วข้าวไทยจะไปไหน
อืม
นะครับถ้าข้าวเล็กๆสหกรณ์ตลาดกลางที่ไม่ได้ซื้อขายข้าวแล้วเพราะข้าวมาที่โต๊ะหมดผู้ส่งออก
อืม ครับ อืม
ท่านเหล่านี้สามารถเอาสิ่งที่ผมพูดเนี่ยไปศึกษาไตร่ตรองนะครับ
ครับ
แล้วท่านสามารถเรียกร้องร้องเรียนไปที่ศาลปกครองได้ ผู้ตรวจการได้เพราะท่านเป็นผู้เสียหายโดยตรง
อืม อืม
นะครับสิทธิ์ท่านถูกละเมิด
ครับ
ผมเนี่ยคงต้องเป็นช้างเท้าหลังนะครับเพราะผมไม่ได้เป็นผู้ที่ได้รับ
อืม แค่มาให้ข้อมูลให้รู้
ใช่ให้ความรู้ให้ความกระจ่างว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม ครับ พ่อค้าที่รับผลกระทบเขามีสิทธิ์ใช่ไหมฮะ
มีครับ
เออเพราะจริงที่กำลังจะบอกก็คือว่าถ้าเราฟังงี้แล้วมันก็เหมือนว่างั้นเราไม่มีโอกาสจะร้องแร่แหกกระเชยอะไรไม่ใช่แต่คนที่มีผลกระทบจริงคุณยังมีช่องทางเหลืออยู่
ครับ มีช่องทางครับ
อืม
ไปผู้ตรวจก็ได้ไปศาลปกครองก็ได้ก็สุดแล้วแต่ท่านก็ต้องไปศึกษากฎหมายนิดนึง
ครับ อืม
นะครับเพราะตอนนี้การเรียกร้องสิทธิ์เนี่ยมันไม่เหมือนกับเราเดินไปที่ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็เรียกร้องแต่ว่าเราต้องศึกษากฎหมาย
อืม
ยื่นอะไรผิดผิดพลาดท่านก็จะไม่รับนะครับ
อืม หลังจากยื่นไปแล้วอาจารย์ได้ติดตามผมเชื่อว่าอาจารย์ต้องรู้ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น
อืม
ม็อบไปประท้วงหน้านิด้ามีทั้งเผาหุ่นอาจารย์นิด้า
ใช่ครับ <laughs> ครับ
เป็นยังไงครับผมถามจริงความรู้สึกพอเห็นปฏิกิริยาที่มันเกิดขึ้น
ก็ เราก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับเพราะนิด้าก็เป็นมหาวิทยาลัยเล็กๆครับพอมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้สิ่งแรกที่ผมรู้สึกก็คือ
อืม ครับ
เป็นห่วงเพื่อนข้าราชการเจ้าหน้าที่ในนิด้า
ครับ
แล้วก็นักเรียนที่เรียนหนังสืออยู่นะครับวันนั้นเราต้องปิดทำการก่อนเวลาตั้งแต่ประมาณบ่ายสอง
อืม ครับ
ทุกคนก็เริ่มกลับบ้านกันก็ต้อง
อืม
ขอถือโอกาสนี้ขอโทษเพื่อนๆนิด้าด้วยนะครับที่ทำให้เกิดปัญหาแต่ว่าผู้ที่มาชุมนุมเนี่ยก็กลับไปโดยสงบดีแล้วก็ได้ยื่นจดหมายนะครับเราก็ไปรับครับ
อืม ครับ อืม ครับ นิด้า <coughs> เวลาทำงานเวลาศึกษา บางคนอาจจะสงสัยสัมพันธ์กับพวกนักการเมืองหรือเปล่าถึงเสนอผลออกมาแบบนี้
สัมพันธ์ไหมก็มีบ้างนะเรามีศิษย์เก่าที่เป็นนักการเมืองนะครับ
อืม ครับ อืม
รู้สึกจะมีมาจากหลายพรรคด้วย
ครับ
นะครับผมว่าจำไม่ได้ว่าว่ามีท่านใดบ้างขอประทานโทษเพราะฉะนั้นเราก็มีความสนิทสนมกับกลุ่มนักการเมืองบางท่านนะครับแต่อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นัก
ครับ อืม อืม
ครับ
แต่ไม่ได้เอาแนวคิดเข้ามาเพื่อจะหวังตีรัฐบาล
อ๋อไม่ตีหรอกครับรัฐบาลไม่ไม่เป็นไรครับโจมตีได้
เพราะโดนโจมตีเยอะเพราะ <laughs>
คือคือที่ที่เราโจมตีเนี่ย
ครับ
เราอยากจะบอกว่าการจำนำข้าวแบบนี้มันทำร้าย
อืม
ข้าวไทย
ครับ
อย่าทำเลยนะครับข้าวไทยเป็นสิ่งที่มีคุณประโยชน์สร้างรายได้ให้กับเรามากมาย
อืม ครับ
เพียงแต่เปลี่ยนเงื่อนไขนิดหน่อยเนี่ยรัฐบาลก็สามารถทำงานต่อได้ครับ
อืม อืม
ผมไม่เคยมีปัญหากับรัฐบาลชุดไหนนะครับ
ครับ อืม อาจารย์คิดว่าลึกๆนะฮะลองคิดเล่นๆไหมว่าเขาจะเปลี่ยนเงื่อนไขไหม
อืม ถ้าวันนี้ผมว่ายัง
เพราะ
เพราะว่าเขาทำไปแล้วประกาศไปแล้ว
อืม กลัวเสียหน้าเป็นไปได้ไหมฮะ
มัน เสียหน้าผมว่าเขาไม่กลัวผมว่าเขากลัวเสียฐานเสียง
อืม อืม <chuckles>
<laughs> เพราะว่าเพราะคือพรรคเพื่อไทยเนี่ยเมื่อเดินไปแล้วเนี่ย
กลัวอันนี้มากกว่า ครับ
ต้องไปให้ถึงที่สุดอันนี้เป็นสไตล์การทำงานซึ่งเราก็ชื่นชมนะครับเป็นเป็นความตั้งใจที่ดี
อืม เออ
เพียงแต่ว่าโครงการอย่างเงี้ยมันความสูญเสียมันเยอะ
ครับ
นะครับก็ขอให้เป็นครั้งสุดท้าย แล้วก็คราวต่อไปอยากให้มีการปรับรูปแบบให้ดีขึ้นนะครับ
อืม
ถ้าทำได้ครั้งภายในครั้งนี้เลยก็ยิ่งดีครับ
อืมฮะเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าถ้าตอนนี้เขาอาจจะยังไม่เปลี่ยน
ครับ
หวังไว้ใช่ไหมอนาคตเขาจะเปลี่ยน
หวังไว้ซึ่งท่านนายกก็ก็บอกเมื่อวานนี้นะ
อืม ครับ
ว่าเออมามาทำเนี่ยถ้ามีอะไรบกพร่องก็ยินดีที่จะปรับปรับแก้ให้ดีขึ้น
อืม ครับ
รู้สึกท่านใช้คำว่าไม่ได้ perfect ทุกครั้งไปหรืออะไรทำนองนี้นะครับก็ขอบคุณท่านนายกที่
อืมอืม อืม
ที่เปิดโอกาสที่จะให้พวกเราเนี่ย
ครับ อืม
สามารถเสนอนะครับข้อเสนอแนะที่จะทำให้โครงการของท่านเนี่ยมีประโยชน์มากขึ้นในอนาคตครับ
อืม ครับ อืม ฟังท่านนายกพร้อมจะรับฟัง ฟังคุณเฉลิมมามั่งแฮะ
ฟังครับฟังเหมือนกันครับคุณเฉลิมก็เหมือนเดิมนะครับคุณเฉลิมก็เหมือนเดิม
<laughs> เออ พูดในทำนองเหมือนอาจารย์นิด้าโกหก
อ๋อไม่เอ๊ะ
อืม
ไม่แน่ใจท่านฟังอย่างนั้นหรือเปล่า
มีฮะคุณ <laughs> เออ
แต่ผมได้ยินว่าท่านบอกว่าให้เดินเอาปี๊บคลุมหัว ครับ
<laughs> ไม่โกรธใช่ไหมเวลาโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างนี้
เอ่อผมว่าคุณเฉลิมก็เสมอต้นเสมอปลายนะครับเป็นลักษณะการให้สัมภาษณ์แบบนี้มาโดยตลอดก็เป็นสีสันทางการเมืองอย่างหนึ่งไม่โกรธครับเพราะว่าคนที่ออกมาทำงานเพื่อสังคมเนี่ยก็จะโดนกระทบกระทั่งมีเขียนการ์ตูนล้อเลียนบ้างมีการพูดกระเซาเย้าแหย่เป็นเรื่องธรรมดาครับ
<laughs> อืม ครับ อืม ครับ อืม อ่า ครับ ถ้าเจอชาวนา อาจารย์จะบอกอะไรกับชาวนา
ก็เราอยู่ข้างชาวนา
อืมใช้คำนี้นะฮะเราอยู่ข้างชาวนา
นะครับ ต้องบอกอย่าง ใช่ครับ
อืม
ก็ที่พูดเล่ามาทั้งหมดก็ด้วยเหตุผลนี้ทั้งนั้นแต่อันนึงเนี่ยที่จะอธิบายยากก็คือว่าวันนี้ชาวนากำลังได้เงิน
อืม อืม
หมื่นห้าพัน นะครับ
เออ
อาจจะต้องเรียกว่าไม่รู้นะคำเดียวที่ผมนึกออกก็คือต้องขอโทษจริงๆนะครับที่ทำให้เงินจำนวนเนี้ย
ครับ
อาจจะอาจจะท่านอาจจะไม่ได้รับแบบนี้ตลอดไป
ครับ
นะครับเพราะว่ามันจะเป็นการทำร้าย ตัวท่านเองในอนาคต
ครับ
นะครับก็ก็จะจะให้เหตุผลใช่
และทำลายกลไกตลาด อืม
แล้วก็จะทำให้เราขายของไม่ได้ เหมือนกับผมขอยกตัวอย่างอย่างสมมติคนจะมาเรียนหนังสือกับผมเนี่ย
ครับ
เป็นนักเรียนเนี่ยบอกว่าอาจารย์อดิตเนี่ยเดี๋ยวจะให้ตังเลยค่าสอนพิเศษ ชั่วโมงละ สองพัน สมมตินะโอ้โหเป็นเงินใครก็อยากได้
อืม อืม
แต่ถ้าผมรับไว้เนี่ยผมต้องถามตัวเองก่อนว่าเฮ้ย ถ้าผมรับค่าจ้างสอนชั่วโมงละ สองพัน แล้วจะมีเด็กมาเรียนกับผมไหมในอนาคตถ้ามันแพงอย่างเงี้ย
อืมอืม
เออเดี๋ยวคนเขาก็ไปลือกันว่าเรียนพิเศษกับอาจารย์คนอื่นชั่วโมงละสามร้อย คนเขาก็ไป
อืม
อาจารย์ท่านอื่นหมด
ครับ
เพราะฉะนั้นถึงแม้ผมรับเงินเยอะจริงวันนี้แต่ผมต้องคิดถ้าผมเป็นห่วงอนาคต
อืม
ผมอาจจะทอนเข้าไปบ้างผมขอเท่าที่คนอื่นเขาได้กันแล้วกัน
อืม
เพราะผมอยากจะหากินในอาชีพนี้ต่อไป
ครับ
นะครับ
เพราะฉะนั้นการที่รัฐบาลออกมาประกาศว่าวันนี้พยายามจะแก้ปัญหาโดยการขายข้าวแบบ จี ทู จี
ครับ
รัฐต่อรัฐ
ครับ
มันถูกจุดไหมฮะ
ก็ถูกจุดเพราะรัฐบาลต้องทำอย่างนี้อยู่แล้วซื้อ
ไม่งั้นหาทางออกไม่ได้
ใช่มีอยู่สิบ
อืม
สิบห้าล้านตันมั้ง
อืม
ยังไงก็ต้องระบายนะครับ
ครับ
ก็อยากให้ท่านระบายได้โดยเร็วเพราะว่ายิ่งช้า ราคาก็ยิ่งจะตกเพราะว่าคุณภาพมันตกก็รีบทำแล้วก็ชี้แจงให้ให้ประชาชนทราบว่าขายให้ใครบ้างราคาเท่าไหร่
อืม อืม ครับ
แล้วก็ปิดบัญชีกันซะ
อืม
ก็แค่นั้นแหละนะครับ
คือถ้ายิ่งไว้นานคุณภาพมันตกและยิ่งถ้าขายออกไปตลาดโลกจะทำให้ข้าวไทยพังไหมฮะถ้าอย่างนั้น
ครับ ถ้าค่าขายไปในตลาดโลกมันก็มันก็เป็นการระบายข้าวข้าวไทยคงไม่ได้จะพังหรอกครับ
อืม อืม
เพียงแต่ว่ามันก็เป็นวิธีการที่ไม่สู้จะปกติเท่าไหร่นักเพราะทุกทีเราก็จะมีผู้ส่งออกมาซื้อ
อืม ครับ
มีทำแพคเกจจิ้งไปวางตามโต๊ะได้มูลค่าที่ค่อนข้างดี
อืม ครับ ครับ
แต่วันนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นแหละข้าวไทยที่ออกไปสมัยก่อนเราเคยได้ถึงหกร้อยเหรียญนะ
อืม ครับ
ในขณะที่ราคาตลาดเนี่ยประมาณห้าร้อย
อืม
ห้าร้อยห้าสิบเราจะได้พรีเมียม
อืม ครับ
แต่วันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจ สามสี่ร้อยเหรียญจะได้ว่าถ้า
อืมแบบ จี ทู จี ใช่ไหมฮะ
ใช่ <laughs> ชีรุจี
เออเออแต่สุดท้ายจริงครับอาจารย์พูดตรงนี้พอดีเลยผมนึกขึ้นได้คุณบุญทรงเตริยาภิรมย์การันตีมาแล้วนะฮะว่าขายยังไงก็ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยเหรียญต่อตัน
ครับ ครับ อ๋อก็
อาจารย์เชื่อไหมฮะ
เอ่อผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นไปได้แต่ถ้าท่านทำได้เนี่ยผมก็ดีใจกับท่านด้วยนะครับเพราะนี่เราไม่ทราบเลยว่า
อืม อืม
บางทีท่านรัฐมนตรีอาจจะมีความสามารถจริงท่านทำได้ก็ต้องให้เครดิตท่าน
อืม ครับ
ก็ก็ลองดูแล้วกันนะครับให้กำลังใจช่วยท่านรัฐมนตรีครับถ้าขายได้ห้าร้อยเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์กับผู้เสียภาษีครับจะได้ไม่ต้องขาดทุนมากนะครับแล้วก็อยากให้เม็ดเงินเนี่ยกลับไปสู่ชาวนาที่ยากจนครับ
<laughs> อืม ครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์ดิษครับวันนี้ครับขอบพระคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ
และเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับช่วงฟันธงตรงประเด็นวันนี้ฟังความจริงของนักวิชาการกับความห่วงใยในเรื่องโครงการรับจำนำข้าวหลังจากนี้รอติดตามดูครับว่าข้อเสนอแนะของนักวิชาการที่เสนอออกมารัฐบาลจะฟังหรือไม่ชาวนาที่รับรู้จะเข้าใจหรือไม่ระยะเวลาเท่านั้นแหละครับหลังจากนี้จะเป็นเครื่องตัดสินเวลาหมดแล้วครับสวัสดีครับ